อ่ะกราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือเลยขนาดเด้อ การในนี้พ่อปู่นาคพร้อมด้วยทีมงานพี่น้อง กำลังที่เดินทางลงไปที่ปทุมธานีนะพี่น้องเด้อ ไปที่ปทุมธานีสำนักของอาจารย์พยัคฆ์เขี้ยวดาบ เพราะว่าวันที่ 7 นี่พ่อปู่นาคสิไปเข้าร่วมพิธี น้อมรำลึกนึกถึงคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมที่วัดสัมพันธวงศ์พี่น้อง ที่วัดสัมพันธวงศ์พี่น้อง เรียกร้องมาหลายว่าอยากให้พ่อปู่นาคเบิ่งใต้ฐานพระของคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม เพราะว่าสิเอามาเล่นเลขลาวมื้อนี้ นะมื้อนี้วันที่ 5 กันยายน 2568 พี่น้อง พ่อปู่นาคก็เลยได้ไปเบิ่งให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อพ่อปู่นาคได้ไปเบิ่งให้แล้ว นะพี่น้อง เลขใต้ฐานอีแม่น่ะได้แก่ 219นะพี่น้องเด้อ219พี่น้อง <coughs> ส่วนเลขส่วนตัวของพ่อปู่นาค ที่มักที่ชอบอีหลีแล้ว ซึ่งนั่งภาวนาได้เมื่อคืนนี้บ่ก็บ่ฮู้กันว่ามันสิเข้าบ่เข้าแต่ว่าเลขเพิ่นลอยมาพี่น้อง บ่มันเลขลับลอยมานี่อันนี้เลขลอยมาอีหลีเลยให้พี่น้องได้เห็นขึ้นในหัวในประสาทในสมองว่า 68 69 89 68 69 89เนี่ยมันสิอยู่จั่งซี้พี่น้องอยู่ในสมองพ่อปู่นาค ก็ให้พี่น้องป้องไป FC แฟนช่องก็ไปพิจารณาพิจารณาซ่อมมึงว่า สิ่งที่พ่อปู่นาคเว้าว่าอยู่เนี่ย มักบ่มักกะจังค่อยจัดขัดกะจังก็ผ่านเด้อเพราะว่าเลขพ่อปู่นาคมันบ่เข้ามาหลายงวดแล้วพี่น้อง ห้ามื้อนี้ห้ามีบุญสัมพันธ์ กันกับอีแม่หาได้เลขใต้ฐานพระอีแม่219แล้วก็ หาได้โชคได้ลาภพอได้ค่าน้ำมันกลับเนาะพี่น้องเนาะกับพี่น้องป้องไปกับไปพิจารณาพิจารณาซ่อมเอาว่า วันนี้วันศุกร์ที่ 5 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 พ่อปู่นาคปล่อยแล้วเด้อ 68 69 89 68 69 89 ส่วนเลขใต้ฐานพระอีแม่พี่น้องไปพิจารณาเอา ได้แก่ 219 219เด้อพี่น้องเด้อเอาผู้ใดเห็นคลิปนี้ทั้งช่อง YouTube แล้วก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้พ่อปู่นาคแน่ช่องน้อยๆพี่น้อง ผู้ลางคนก็คอยติดตามมามื้อละคนสองคนก็มีอยู่ก็ขอดีใจ ผู้ที่ได้โชคได้หมานแต่ก่อนๆพูนนะพี่น้องก็ดีใจนำเด้อช่วงนี้โชคก็บ่เข้าก็จังว่าได้ลงมาหาอีแม่ขอพรเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นแล้วหามื้อนี้มันเข้าเนาะพี่น้องเนาะหามื้อนี้มันเข้าอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้คือเพิ่นว่านั่นล่ะเอาพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเด้อเลขใต้ฐานพระอีแม่ก็ได้แก่219 219ส่วนเลขพ่อปู่นาคนั่งสมาธิอยู่มันมากะได้แก่หมายเลข68 69 89 68 69 89เอาใครเห็นคลิปนี้แหละใครเฮงมันหมานลำลำรวยตอนนี้พ่อปู่นาคนั่งอยู่ที่โคราชมานั่งรับประทานก๋วยเตี๋ยวป่าเด้อพี่น้อง แวะข้างทางเนาะพี่น้องเนาะ เที่ยงกว่าๆ แล้วพี่น้อง เอา สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดี